ไอ้ก้องซิ่ง มาสายดันไอ้ดันอย่างเดียวสาย
มาไหม
อยู่กับ L30 นะ
เราลง YouTube ดี
L30 ไว้ลากรถเกี่ยวเขา
ลองเพิ่มนิดเดียว ฮะ
ไปใส่ต้อมานี่แล้วนี่ ฮะ
เก็บเปลี่ยนสายพานว่าคันบ่มี
เย็บรถแหละ
โอ้ไปใส่พาน
งาน
มีงาน เบื่อหมดเลยที่ ช่วงนี้ งานหลากหลายแน่เนาะยามเกี่ยวยามนี้เนาะ
เก็บอยู่
อูต้า L30 3608นะโอ้ตา
เปิดว่าเก็บ
ขี่ ไว้ดันเนี่ยดันบ่ต้องขุดเลยคะนะใช้รถไถดันเลย บางเจ้าขุดเอานะ เกี่ยว อยู่กับ DC 70 DC 70ตัวส้มต่อคลิปที่2นะครับ ลงมายาวๆ แต่ว่าดัดแปลงเป็นรถอุ้มก็ได้แล้วมันเป็น DC 70เลย น่าจะใส่ถังอุ้มก็ได้รุ่นนี้ เกี่ยวไปเคยมีการ ตายสมัครไปอย่างแม่นบ่มีอยู่บ่ มีกันนะที่
เช้าเลยนะ
ล่มแล้วครับล่มรถล่มเลยเอาขึ้นยาก้
บ่ โอ มีลมอยู่บ่
โอ้ยงาเอาขึ้น
ดี
กับได้ล่ม
อ๋อ ก็มันลมนะ
ได้ไปจ้างรถเกี่ยวครับแล้วมาดึงนำเกี่ยว
บ่แล้วรถไถนี่ดึงบ่ขึ้นบ่
ผมจมน้ำกันอีก
<laughs> ดี โอ้ ฮะเบิ่งต่อพี่น้อง สายเกี่ยว ยาวๆ เกี่ยวทิพย์ ทีมงานหยังนี่ทีมงานหยัง
ฮะ
ทีมงานหยัง <laughs>
งานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพอ่ะ ทีมงานแร่เกี่ยวซิ่ง <laughs>
เกี่ยวอันนี้เขารีบเอาดิ
บ่
เอาที่เป็นตึง
<laughs> เปิดลมหลายบ่ได้ไหน
เป็นเป่าออก
อ๋อเบาจะบอกแขนเนาะ
เป่าคน
พอตะปีกตะปึกได้เปลี่ยนปะ
เปลี่ยน
อ๋อ ยาว
ไม่เอาไม่ ว่าการดัน
ไป โอ้สายดันนี่ ไอ้พวกสายดัน วันนี้ไม่ต้องพูดเลยดันเลย เอ้าเกี่ยวรถไถพระกันเลย คลิปนี้มันกันหายาวแล้ว5 นาทีแล้วเอาไว้ชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ